เป็นไอ บท เดี๋ยวกูจะไปสุนีก่อน มึงยังไงวันนี้ มึงยังไงวันนี้ มึงจะไปไหน ฮะ แม่ไปไหน
ไปแม็กเพิ่งกลับมา ไปมหาสารคามมา ไปมหาสารคาม
ย่ากูล้มอยู่แถวบ้านสัปดาห์ก่อน อายุ 96
ยายอายุกี่ปีอะ
96
96 ป้า อายุหลายเนี่ย
กายภาพ
โอ้ย 96 แข็งแรงจะตาย
กายภาพบำบัด
เออ ไม่มีอะไรหรอก
อุ้ย มึงอยู่นั่นสาวน่ารักเยอะนะมึง ถ้ามึง แบบน้องวันวิสานะ เมื่อกี้กูเจอเด็กน่ารักอยู่ด้วยตอน